สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวย ฮานอย 4ฮานอยนะคะเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะคะพี่น้องจ๋า บนล่างไปกลับนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางนะคะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมีสตินะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะ อาจจะมีคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ มีเข้าๆออกๆหลุดๆนะจ๊ะ เด็กๆก็ควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะพี่น้องจ๋าโอเคจ้ะ วงเล็บมุมซองนะคะว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เรามารับชมแนวทางอ๋อวันนี้มีให้แค่คลิปเดียวเนาะก็ลืมไป โอเคจ้ะเรามาสรุปแนวทางของงวดประจำวันที่27กันดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้างเลขตารางรายวันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเลขตารางรายวัน 6810 405 5005เข้านะคะ46เข้านะคะ18เข้านะคะอุ้ยเลิศมาก เข้านะคะ เข้าทุกคู่เลยเนาะ ยกเว้น40แล้วก็เลขตารางเข้า1ชุด2 3 3ชุดนะคะเลขตารางส่วนเลขเจาะให้นะคะเจาะให้50เข้านะคะพี่น้องจ๋า50เข้านะคะแต่ตัวที่แอดมินชอบ02กับ09เนาะแต่มันเข้า50อยู่ ก็ถือว่าโอเค03ไม่เจาะไม่เข้านะคะ33ก็เจาะไม่เข้า73 73วันนี้ตอนที่ว่า มาจุดธูปให้ ช่วงว่าจุดธูปให้ตอน 5 โมงเย็นของประเทศเวลาประเทศไทยนะคะเข้า3ตัวอยู่นะคะพี่น้องจากถ้าใครไม่เชื่อก็ย้อนไปดูคลิป ล่าสุดที่ว่าให้แนวทางหวยลาวดูนะคะพี่น้อง973นะคือเข้านะคะพี่น้อง เข้านะคะ973บอกแล้วว่าจะมาจุดให้ช่วงเย็นๆก็คือจุดได้0 9 7 3 ก็ยังไม่พอนะคะ แถมรอบสุดท้าย VIP ก็ยังทันช่วงนั้นรู้สึกว่าจะมาจุดให้ช่วงตอนที่ กำลังจะออกรอบพิเศษ ใครที่มาตามรอบสุดท้ายของ VIP ฮานอยก็ทันนะคะพี่น้องจ๋า73ก็ยังเข้าเนาะ รอบแรกนั้นมันไม่เข้าเพราะว่ามันจุดช้าไปหน่อย
大家尾仔你创
แต่ 03ถ้าเราตัด
有无人讲
มาจับเอาเป็น
创啊，
90 990ไม่เอา
感谢
97ไม่เอาแต่เอามา93อย่างนี้ก็ได้นะถ้าใครตัดเล่นนะพี่น้องนะถ้าใครตัดเล่นก็ได้นะพี่น้องนะ
到
โอเคจ้ะสรุปว่าเข้าอยู่นะคะเข้า50กับ18นะจ๊ะพี่น้อง
所以阮
อ๋อเข้า3 4ชุดอยู่เอาเรามาดูของวันนี้ดีกว่าวันนี้ก็คือของวันที่28เดือน7นะจ๊ะว่าเลขตารางรายวัน มีตัวไหนบ้าง ปะ เราเอามา ที่8 0 6 9 2 5นะคะ เจาะไปที่เลข8กับเลข5 50 52 54 58 80 83 84 86ตัวที่ชอบก็จะเป็น86แล้วก็84นะคะ เลข5ก็จะเป็น52กับ58นะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ย ส่วนชุดกันนะคะไปที่29 16 15 71นะคะตัวที่ชอบก็จะเป็น17กับ29นะคะ3ตัวตัดเล่นไปที่869นะคะพี่น้องจ๋า เบิ้ลเหมือนเดิมจ้ะยังคงชอบ88กับ00ตามมาหลายวันแล้ว ชอบมาก โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ